สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการดูแลต้นหอมญี่ปุ่นพันธุ์แตกต้นได้นะคะ อันนี้กระถางนี้จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ อันนี้ปลูกใหม่ได้ยังไม่ถึง1อาทิตย์ดีนะคะ เราปลูกแบบ ไม่ตัดใบนะคะ สามารถปลูกได้ทั้ง2แบบนะคะ ทั้งตัดใบและไม่ตัดใบค่ะ วิธีการดูแลก็คือ การดึงใบเหลืองแบบนี้นะคะออก เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกใหม่ค่ะ ปลูกแรกๆเขาก็อาจจะมีใบ ที่ล้มไปล้มมาบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ใบเหลืองรอบนอกนะคะ เราก็จะพยายามเอาออกเพื่อที่จะให้ตรงกลางเขาโตไวๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนต้นที่เราปลูกเข้าเดือนที่3นะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาใหญ่แล้วเขาก็จะแตกแบบนี้นะคะ การแตกของเขานะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะคะ วิธีดูแลก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะพยายามลอกกาบใบด้านนอกออกนะคะ แบบนี้เราอย่าเพิ่งแยกนะคะ เราต้องรอให้เขาโตจนหัวเขาสามารถแยกออกจากกันแบบ มีรากของใครของมัน เราถึงจะจับแยกแล้วก็ปลูกใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะ ช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่ต้นหอม โตไวมากๆนะคะ ยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยทุกๆอาทิตย์นะคะ มีการพรวนดินใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็ รดน้ำ วันละ1ครั้งทุกวันนะคะ ได้รับแสงแดดเต็มวันนะคะ เขาก็จะโตไวจ้า